วาเลนไทน์นี้พี่ออฟใกล้ถึงแล้วอยากให้แนะนำสถานที่ออกเดทให้แฟนๆหน่อย
ครับ โอ้สถานที่ออกเดทของวันวาเลนไทน์เหรอครับ จริงๆ อยากไปไหนอ่ะอยากไปล่องเรือเหรอ อยากไปกินชาบูเหรอ อยากไปทำอะไรอ่ะ ไป ร้านอาหาร ไปเที่ยว ผมว่าจริงๆ ถ้าวาเลนไทน์ได้ไปแบบได้ไปเดทกันที่ปารีสอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบวิวสวยอากาศดีอาหารดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ อ่ะผมแนะนำปารีสก็ได้ครับโอ้โหมันไกลไปปะวะ ไม่เอาเนอะเอาแบบเป็นไปได้ดีกว่า เอาเป็นไปได้ดีกว่า
ไม่มันเป็นแบบวาเลนไทน์ในฝันไง
อ๋อโอเคโอเคโอเควาเลนไทน์ในฝันครับปารีสครับ
เอออ่ะแล้วถ้าเป็นเดทในฝันของเราอะคะ
เดทในฝันของเราเหรอจริงๆอ่ะเราอยากไปดู ความฝันเลยนะ ความฝันเลยนะ อยากพาคนที่รักไปดูสัตว์อพยพครับ ที่แบบเคนยาอะไรอย่างเงี้ยครับ เคนย่า-จาไมก้าอะไรอย่างเงี้ยแบบน่าไปมาก มันก็เป็นอะไรที่ survival ดี แล้วก็ท้าทายดี แล้วมันจะต้องไปกับคนที่กล้าไปกับเราด้วย อันเนี้ยสำคัญมากๆเลยครับ
ถ้าให้เปรียบพี่ออฟเป็นดอกไม้เป็นดอกอะไรเอ่ยเพราะอะไร
พูดได้เหรอครับเนี่ย <laughs>
เขาที่พูดได้
เอาเป็นดอกมะลิแล้วกันครับ เพราะว่าผมชอบกลิ่นดอกมะลิครับ เหมือนแบบมันเป็นตัวแทนของวันแม่ด้วย แล้วก็ผมรู้สึกว่าผมชอบกลิ่นนี้แล้วก็ผูกพันมาตั้งแต่เด็กๆครับเพราะว่าที่บ้านปลูกด้วยเมื่อก่อนครับ
คนเจอเราก็ยกมือไหว้
ใช่ คนเจอเราก็เหมือนแบบแม่แม่ของวงการอะไรอย่างเงี้ย ตายห่าพูดออกไปได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวแล้วถ้าสมมติอยากให้แชร์ไอเดียการแสดงความรัก
ครับ
สำหรับคนที่ไม่กล้าบอกรัก
ผมว่า skinship เอาก็ได้นะครับ บางทีผมว่าแค่แบบอยู่ใกล้ๆ กอดบ้างโอบบ้างเขาก็น่าจะรู้สึกแล้วครับ ไม่ต้องแบบว่าทำเต็มที่อะไรขนาดนั้น ใครอะ โอเค ขอโทษทีครับ ก็นั่นแหละการ skinship ครับ กอดจูบ หอมแก้มอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่แสดงออกได้มากที่สุดเนาะสำหรับ ทุกๆวันละกันไม่ใช่ว่าแค่วันวาเลนไทน์อย่างเดียว
ปกติเราก็ทำแบบสไตล์นี้อยู่แล้ว
ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลย ไม่ชอบโดนตัวคน
อ่า
อันนี้เรื่องจริงๆเออ
แต่ว่าคือแนะนำคนอื่น
ใช่แนะนำคนอื่นให้แบบเออเป็นแบบนี้จะดีนะลูกนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะสุดท้ายแล้วเนาะอวยพร แฟนๆวันวาเลนไทน์นิดนึง
ครับผมเนื่องจากวันวาเลนไทน์นะครับก็อยากให้ทุกคนมีความสุขเยอะๆเลยนะครับ ขอให้เจอdestiny ที่คุณตามหาอยู่นะครับ แล้วก็ คืออาจจะไม่ได้หลักแบบต้องไปรักแฟนอย่างเดียวก็ได้อยู่อาจจะไปแบบรักพ่อรักแม่รักครอบครัวอะไรอย่างงี้ก็ได้วาเลนไทน์เอาจริงๆไม่จำเป็นต้องกับแฟนก็ได้ครับ อยู่กับที่บ้านก็ได้เนาะพาที่บ้านไปกินข้าวไม่มีแฟนอยู่บ้านเหงาทั้งบ้านครับ พาทั้งบ้านนะออกไปกินข้าวเลยง่ายกว่า